การ โล้ชิงช้าในปีนี้ด้วยแล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมด้วยค่ะ
ครับ คือ การที่ว่าเราได้ศึกษาเกี่ยวกับการโล้ชิงช้า มาตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็ก ก็คือ บางคนเขาบอกว่าอย่างสมมติผู้ชายนะครับ ในการโล้ชิงช้าเนี่ย สมัยแต่ก่อนเนี่ยความเจริญของ บ้านเราหรือว่าของ มนุษย์เรายังไม่ได้เจริญเหมือนวันนี้นะครับ ก็คือ สมัยก่อนได้ยินมาว่าอย่างเช่นว่า สาวๆหรือว่า เป่าหรืออะไรต่างๆเนี่ย เราต้องดูคนที่เขาโล้ชิงช้าตรงนี้ว่า ความแข็งแกร่งของผู้ชายเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยพวกเราก็คือในการในด้าน ทำมาหากินทำไร่ทำสวนทำนา เพราะฉะนั้น บางคนเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนว่า เราหาคู่ เราหา ที่เป็นคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือความเป็นมาที่สมัยก่อนเขาเล่ากันว่าคนที่ขี่ หรือว่าคนที่โลอย่างสมมติผู้ชายเนี่ยเขาโลเก่งเขาแข็งแรงเนี่ยแสดงว่าเขามีความอดทนในการทำมาหากินอันนี้คือความเป็นมาสมัยก่อนเนาะแล้วก็คือการสืบทอดกันมาเนี่ย มาถึงรุ่นพวกเราบางคนเขาก็เล่าอีกแบบหนึ่งบางคนเขาก็เล่าอีกอย่างหนึ่งอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็คือการโล้ชิงช้าของผู้ชายก็คืออย่างเช่นว่า อย่างสมมติผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงคนที่แอบชอบหรืออะไรต่างๆเนี่ยตอนเป็นสาวๆเบาๆเนี่ยเขาจะมาดูตรงเนี้ยครับ ว่าการโล้ชิงช้าเนี่ย ของแต่ละคนเนี่ย เป็นยังไง นี่คือการเลือกคู่ครองของสมัยก่อนอันนี้คือการเล่าสู่กันมานะครับ อันนี้คือเป็นของใน ฝ่ายชาย ก็จะมีฝ่ายหญิงด้วยทางผู้ชายเขาก็จะดูอย่างนี้ครับ ก็ลักษณะการโล้อะไรต่างๆเนี่ย ก็คือความเป็นมา ก็คือในการที่จะโล้ชิงช้าสมัยก่อนเราไม่มีอะไรที่เป็นแสงสีเสียงเหมือนวันนี้เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเขาก็ใช้วิถีชีวิตแบบของบ้านเราหรือว่าของทุกๆที่ ที่เขาดำรงชีวิตแบบชนเผ่าอาข่าของเราที่ ดั้งเดิมอันนี้คือการเป็นมาของ ที่เขาเล่ากันมานะครับ
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการสาธิตโชว์การโล้ชิงช้าแบบผู้หญิงนะคะซึ่งจะมีการโล้ชิงช้าแบบนั่งแล้วก็ยืนแล้วก็นั่งเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีการร้องเพลงไปด้วยในเวลาโล้ชิงช้าเดี๋ยวจะให้ ผู้ใหญ่บ้าน นะคะอธิบายเล็กน้อยค่ะ
เยอะเยอะ คนที่หนักก็ชิดเข้าไปที่สายอันนี้ครับ แล้วก็คนที่เบาหน่อยก็อาจจะเถิบมานิดนึง น้ำหนักอาจจะไม่เท่ากันเนาะ ครับ ปกติแล้วเนี่ย อย่างสมมติว่าเมื่อกี้เราได้ชมในการโชว์ของผู้ชาย แต่ในส่วนตรงนี้ในการโชว์ของผู้หญิงเนาะ สมัยก่อนเนี่ย เวลาจะมีการร้องเพลงอะไรเนี่ยบ่าวจีบสาวหรือว่าสาวจีบบ่าวอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีการร้องเพลงตรงนี้ แล้วก็เขาจะร้องไปเรื่อยๆ แล้วเขาจะพูดถึง พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เราได้ปลูกหรือว่าเราได้วางลงไปเนี่ย ขอให้งอกงามเหมือนที่เราโล้ชิงช้าแล้วให้เหมือนความสบายใจอะไรต่างๆเนี่ย ขอให้เกิดขึ้นกับ กลุ่มพวกเราหรือว่าในของหมู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีการร้องเพลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็คือวิถีชีวิตสมัยก่อนเนี่ย เขาอยู่กันมาเนาะ แล้วก็คืออย่างเหมือนเมื่อกี้ที่ผมได้พูดถึงฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงเขาก็จะมีการร้องเพลงไป แล้วก็ลักษณะเหมือนว่าเรา ลักษณะเหมือนการจีบกันอะไรต่างอย่างเงี้ยครับ แต่เวลานี้รุ่นลูกรุ่นหลานเหลนหลนอะไรมาถึงพวกเราแล้วเนี่ย เราไม่มีการที่ อย่างเช่นว่าร้องเพลงอะไรเนี่ย น้องๆเขาอาจจะไม่ได้ศึกษาในการร้องเพลงตรงนี้ครับ ความเป็นมาของการโล้ชิงช้าเนี่ย จริงๆแล้วประวัติยาวนานแล้วก็มีหลายๆอย่างที่สอนให้พวกเราเนี่ย รักกันให้เหมือนกับเสาชิงช้าสี่ต้นเนี่ย เหมือนเราสี่พี่น้อง แต่เราใช้ ไส้หรือว่าเราใช้สะดืออันเดียวกันในลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือความเป็นมาที่สมัยคนเฒ่าคนแก่เขาได้พูดต่อๆกันมาครับผมครับ